ขอดูคลิปนี้ก่อน โดดลืมเปิดคอมเมนต์เมื่อกี้มาไปเข้าเกม ลืมเปิดดูคอมเมนต์เมื่อกี้ขอโทษ ไม่ครับผมอยู่ไหนเนี่ย มืดมากวันนี้มืดมาก คุณเวนครับทำอะไรอยู่ครับ เห็นกูสแปมข้อความไปไหมครับ ไอ้วานเล่นแมปอะไรอะ Sonic.exe เราไม่เบื่อมั้งเหรอ วันนี้ก็กะจะมาครับไม่ช่วยรอด100 วันต่อนี่แหละแต่ไอ้รักมันบังคับไม่ให้กูสร้างบ้าน เอาง่ายๆกูไม่มีคอนเทนต์ทำ 9% นะฮะอันเนี้ยมาครับ100 วันยังไม่ทำยังไม่เสร็จเลย เมื่อวานแม่งแบตหมดก่อนเมื่อคืนแม่งแบตหมดก่อน ไอ้ไปได้เองซ้าย กูมองไม่เห็นชื่อเลยฮะ พิมพ์ใหม่ เออลืมวางลิงก์ Facebook ไม่ตายเหอะ เออช่างมันแล้วกันเข้าไปทำทีหลัง กูลืมวางลิงก์ Facebook โอ้ยบังกูหานี่ไม่เจอเลย จะเข้าก็เข้ามาได้นะ แต่รักมันจะทนไหวเปล่า ว่ากูจะใส่มอดนี้ลงไปด้วย เอามอดนั้นกูหายไปไหนวะเนี่ย เอาลักมึงแอบเอามอดกูออก แอบเข้ารหัสกูแล้วเอามอดกูออก อ๋อนี่ไงเจอละ มากันทั้งตำบล มากันทั้งเซิร์ฟเวอร์สุดยอด มาทั้งโอ้ยเพื่อนกูแม่งมากันเต็มเลยขอบคุณมาก ปรับไปอเล็กโอเค อยากคอมเมนต์แม่งบังมองไม่เห็นอะไรเลย ขอปิดก่อนนะ เกือบ ลืมปรับนี่แน่ โอ้วัดโอ้คนดู24คนสวัสดีครับ เอาเหลือ18คนละ คอมเมนต์มาได้นะ ไม่ว่าไม่ว่า วันนี้ผมอาจจะมา live stream เร็วหน่อยปกติจะไลฟ์ประมาณ 2-3 ทุ่มแต่ดูแล้วคนน่าจะนอนกันหมดแล้วมั้ง ก็เลยมาไลฟ์ตอนนี้แหละเพราะเพิ่งตื่นด้วย เสียงลมเข้ามาไหมเอ่ย เสียงลมเข้ามาไหมช่วยคอมเมนต์มาหน่อยหรือไปคอมเมนต์ไม่อกี้ โทษทีเน็ตผมช้า อย่า crash ก็พอกูขออย่างเดียวอย่า crash เกมชอบ crash เข้าเกมเนี่ย เมื่อวานยังโชคดีไปที่ไม่ crash คอนเทนต์เปิดหน้าภายใน1,000 sub เท่านั้น แล้วก็จะไม่เปิดอีกเลยเดี๋ยวรออีก10,000 sub โอเคมาละ ดวงดีไปไหนหาอยู่ตรงหมู่บ้านพอดีเลย โอเคอยู่ตรงหมู่บ้านเงี้ยแหละสร้างแถวนี้แหละ What the fuck แม่งเดินผ่านหน้ากูเลยนะ บอกไว้ก่อนเลยนะอันนี้คือการสร้างบ้านครั้งแรกที่ไม่รู้ว่าสวยเปล่า ถ้าเกิดไม่สวยมึงอย่ามาว่ากูนะไอ้รัก อยากจะเปิดคลิปเมื่อกี้นะ แต่ไม่รู้จะเปิดยังไงจอแยกอะ ทำไมเกมมันกระตุกขนาดนี้กูว่าเกมแพ้ได้อะไรกระตุกเนี้ย โอ้ไมโอ ไม้ที่ยังไม่ได้แปรรูปกูขี้เกียจหาขอยืมก่อนแล้วนะตรงเนี้ย ให้ตายเถอะลืมตั้งปุ่ม กดเมาส์กลางไม่ได้ไม่งั้นมันเป็นออกเกม ปุ่มคีย์บอร์ด ตั้งเป็นปุ่มที่3เป็นปุ่ม F โอเคตั้งแค่ปุ่มเดียวนะ เรียบร้อย ไม่ได้จะก๊อปบิน เมาส์ลั่นตลอดเลย อาการนี้ หาอาการไม่เจอสักทีพยายามจะแก้แล้ว แล้วไม่เกมมากระตุกขนาดนี้ โทรศัพท์ผมไม่ได้ขี้ๆนะ เช็คก่อน ออกมา ดึงออกมา CPU ทำงาน วัด เยอะจังวะ ขอเคลียร์พื้นที่ก่อนแล้วกัน อันนี้เปิดไมค์แล้วใช่ไหม <laughs> อันนี้ผมเปิดไมค์แล้วใช่ไหม แล้วเพื่อนผมมันหายไปไหนหมดผมยังไม่รู้เลยนะไม่เห็นคอมเมนต์มาเลยเนี่ย อ๋อมันบั๊กโอเค ก็ว่าอยู่ไม่ทำไมถึงไม่ติด หิวข้าว ตื่นเช้ามายังไม่ได้กินข้าวเลย มันมืดอะไฟมันมืดจะผมมาแป๊บนึง โอ้ย10 ล้อ สามชาติเลยตอนนี้ปะ เสียงในเกมเข้าดีหรือเปล่า มันอยากจะตั้งในโทรศัพท์อยู่นะแต่ตั้งไม่ค่อยเป็นอ่ะโอ้กระตุก ตั้งแอปไม่ค่อยเป็นอ่ะ ไอที่แอปชินที่สุดก็คือไอเทอร์มิทนั่นแหละแต่มันไม่ทำให้ผมไลฟ์สด โอ้ยเออกระตุก โอ้ย เกมอย่ามาแคสตอนนี้กูขอร้อง กูรู้แล้วทำไมกระตุกไอ้รักแม่งทักหาอะไรมาเนี่ย ไอ้รัก <laughs> เชี่ยดิ เออเนี่ยลื่นเลยเนี่ย ทีนี้มอสใช้ได้ป่ะโอเคใช้ได้ ค้างอย่างนี้ กูไม่ชอบเลยเกมค้างอย่างนี้ มันจะไม่ชอบแล้วสิ ถ้าเกิดตัดสินเป็นการสร้างบ้านของผมนะ ผมสร้างบ้านห่วยที่สุดในกลุ่มเพื่อนเลย 4 6 7 8 เด็กแม่งทำเสียงดังตอนที่กูไลฟ์สดเองเนี่ย แล้วเป็นเพราะ mod ไปเอา mod ออกก่อนแล้วกันนะ mod ปืนอ่ะ มันมีปัญหาเรื่อง mod ปืนตลอดเลย มันบั๊กวะเนี่ย โอ้โห ออก เอาออก เพื่อนกูทักมาอีกแล้ว นี่กูโชว์ชื่อแม่ง เดี๋ยวเถอะ แป๊บนึง เดี๋ยวมา ทุกคนครับ เดี๋ยวผม restream แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผม restream ใหม่แป๊บนึง รอก่อน เดี๋ยวผม restream ใหม่